ไปอยู่ไสน้อ
เดี๋ยว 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 เอาไหม เอาไหม เอา
ฮะ
ขึ้นไมค์ดู
ได้ไป
เอา เอา
อ้ายมานั่งไห้อยู่ใต้โต๊ะจีน อยากเห็นยุพินแฟนอ้ายไปอยู่ไสน้อ พี่นั่งท่าโต๊ะจีน อุตส่าห์เฝ้ารอ แม่นวลละออ แฟนพี่ไปลี้อยู่ไส
ปาดตัว เสียงไหม
เข้าท่าบ่
เข้าท่า เข้าท่า มักแต่ตอนขึ้นแล้ว ห้ามแก้เด้อคำนี้
ได้ล่ะ
ตอนขึ้นนี่แล้ว ห้ามแก้เด้อ
มันสิแก้จั่งใด มันขึ้นได้แล้วเนาะ
ยังว่าแล้ว แต่ขึ้นเริ่มต้นนี่ก็วาด โดนใจพอแฮงแล้ว อ้ายมานั่งไห้อยู่ใต้โต๊ะจีน เสียง
โต๊ะจีนแบบไหนวะ
เสียงพอไปได้บ่ ให้พ่อ
เห็นยุพินแฟนอ้ายไปอยู่ไสน้อ
อยากเห็นยุพินแฟนอ้ายไปอยู่ไสน้อ พอได้บ่
อ้ายมานั่งท่า
อ้ายมานั่งท่า
หลายเวลาที่อ้ายเฝ้ารอ
หลายเวลาที่อ้ายเฝ้ารอ
แฟนพี่อยู่ไสกันน้อ
แฟนพี่อยู่ไสกันน้อ
อ้ายอยากพ้อมาหาอ้ายแน่
อ้ายอยากพ้อมาหาอ้ายแน่
ตอนแรก
โอ้ สุดยอด สุดยอด ขอเสียงตบมือดังๆ ให้สำหรับอาจารย์ ปรมาจารย์ครูเพลงนะครับ พ่อแหลม แหลมทองประเทศไทย หรือว่า แหลมทองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่คือผลงานเพลงกำลังตกแต่งเป็นท่อนแรกครับพี่น้อง คอยติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ โดยเจ้าของผลงานเพลงคือพ่อแหลมเป็นคนแต่งนะครับ พี่ธานินท์ กาแฟสะเดิดเป็นนักร้องนะครับ เพลงนี้ได้เจอกันแน่นอนครับ ชื่อผลงานเพลงคือว่า อ้ายมานั่งไห้อยู่ใต้โต๊ะจีนนะครับ
นั่งไห้ใต้โต๊ะจีน
นั่งไห้ใต้โต๊ะจีน โอ้ คันพ่อ เพิ่มชื่อเข้าไป อ้ายมานั่งไห้ใต้โต๊ะจีน ก็สิบ่จังกว่าเก่าบ่
มันยาวโพด
อ๋อ มันยาว
นั่งไห้ใต้โต๊ะจีน มันเอาน้อยคำเขา
อ๋อ เอาจ่อๆ แบบเน้นๆ เนาะ
เอาความหมายมัน
เออ เอาความหมายมัน นี่แหละครับพี่น้อง ได้เจอกันแน่นอนครับ กับผลงานเพลงนั่งไห้ใต้โต๊ะจีนนะครับ ผู้ประสิทธิ์ประสานผลงานผลิตผลงานเพลงออกมาคือพ่อแหลม พ่อแหลมเพชรบ้านแพง หรือว่าแหลมทองประเทศไทยนะครับ พี่น้องได้พบกันแน่นอน ไม่ช้าไม่นานครับ น่าจะปล่อยซิงเกิลได้ ปีใหม่นี่ปล่อยซิงเกิลเนาะ เฮาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เดี๋ยวข้อยสิให้อาจารย์ทินเฮ็ดเรียบเรียงดนตรี
อย่างใดก็
อาจารย์ทินเด้
มือคีย์บอร์ดล่ะ
เออ
มันบักหลงก็ได้ แม่นเอาหมื่น เอาทั้งอัดทั้งหยังพร้อม 30,000
ผู้ใดก็
บักหลง
หลงไสคือบ่ฮู้จัก
หลงเสียงอีสาน
อ๋อ
เด็กน้อยนี่ล่ะ เด็กน้อยพ่อนี่ล่ะ
อ๋อ อยู่ในคอนโทรลอยู่ติ
ว้าย บ่อยู่จั่งใดเนาะ อยู่กับมันก็พอแฮงเนาะ
โอ้ พ่อใหญ่หลง โอ้ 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 ฮู้จักแล้ว ฮู้จักแล้ว พ่อใหญ่หลง
มันเก่ง มันเก่ง มันพ่อใหญ่อย่างเด็กน้อยเนาะ
เอา บ่แม่นบัน โอ้ มือกลองบ่แม่นบ่ได้เนาะ
เด็กน้อยหัวแต่ 24 25 ปี
อ๋อ
ฝีมือมัน มันเป็นเบิดซุแนวแหม
เตี้ย
กีตาร์ กีตอร์ คีย์บอร์ด คีย์แบดเลย
อันนี้คือว่าไปอัดเสียง ไปอัดเสียงเบ็ดเสร็จแล้ว 30,000 แม่นบ่
ว่า 30,000 ได้อยู่พ่อว่าซั่น
ฮะ ใส่เสียงอิหยังเรียบร้อย คือเบ็ดเสร็จแล้ว 30,000 ติ
เบ็ดเสร็จ 30,000 น่ะ
อ๋อ
ใช่
ค่าเฮ็ดค่าถ่ายทำมิวสิกอีกเท่าใดบัดนี้
ว่าสิอัด อัน เที่ยนั้นก็ไปยื่นนี่ตัวเราบ่ มันเลยเป็นไปบ่ได้ ไปติดต่อมันแล้วเด้
อ๋อ
เพลงหยังน้องงวดนั้นเนาะ เฮ็ดไปเพลงหยัง
เพลงอัน เพลงบั้งไฟนั่นบ่ ที่ว่าสิเฮ็ดน่ะ
อ๋อ เพลงอยากได้รถบ่ แม่นหยังเนี่ย
อ๋อ เพลงอยากได้รถ ครับ คาดว่าปีใหม่นี้ท่านผู้ชมจะได้ฟังเพลงผลงานเพลงนั่งไห้อยู่ใต้โต๊ะจีนเด้อครับพี่น้องเด้อ ประพันธ์ผลงานเพลงโดยพ่อแหลมนะครับ
ไห้อยู่ใต้โต๊ะจีน อยากเห็นอยู่พิน แฟนได้เจ้าอยู่ไสนอ
อื้อหือ
ในเวลาที่อ้ายมานั่งเฝ้านั่งรอ เจ้าไสนอ
ได้พบพ้อกันแน่นอนครับ สำหรับผลงานเพลงนี้นะครับ
โอ้ แน่นอน
อันนี้คือว่าท่อนแรก โอ้ย วันที่ 25 มาก็เรียบเรียงจบแล้วมั้ง
เออ ไปเขียนอยู่นำกันได้ก็ได้เด้ล่ะ
เออ
เขียนมื้อนั้นได้เด้ล่ะ
มา โอ้ย อารมณ์ไห้ติ
มีอารมณ์หัวติ จังซั่นล่ะเสี่ย
ครับ ครับ ครับ